โอ้โหกล้วยไม้สวยๆร้านคุณกิ๊กฮะเนี่ย
ก็คือความสูง
เป็นไม้ลูกผสมฮะ
แค่อย่างนั้นนะ
ดอนมาลีผสม แซะหอมนะฮะ ก็เป็นไม้ลูกผสมที่สามารถออกดอกทั้งปีฮะเนี่ยดูความสวยงามของเขา ออกดอกตามซอกใบเลยเนี่ย ปากเหลืองส้มเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ อ่ะวันนี้พามาดูกล้วยไม้สวยๆร้านคุณกิ๊กกันฮะวันนี้ มีไม้สวยๆนะ
ต้นไม้เขาอะ
เนี่ย กอแรกก็คือดอนมาลีผสมแซะหอมนะฮะเอื้องแซะนะ ก็สามารถออกดอกได้ทั้งปีนะกระถางละแปดสิบบาทฮะนะใครสนใจก็ทักกันได้นะ ส่งออนไลน์ก็ได้ ฮะ ร้อยแปดสิบนะเมื่อกี้ร้อยหลุดไปนิดนึงนะ ร้อยแปดสิบนะอืม
นี่ก็สวยเนี่ย
ราคาก็ถือว่าโอเคจับต้องได้นะร้อยแปดสิบ สวยๆหอมๆดอกทั้งปีนะ
อย่าบ้าไปก็เรานะเราถุงขิงหมดเนี่ย
อืม เนี่ยมาด้านบนนี่ก็จะเป็น ว่า เหลืองจันทร์ เหลืองจันทร์นะเหลืองจันทร์ผสมและลูกผสม เนี่ย เป็นเหลืองจันทร์สไลนะเป็น เหลืองจันทร์ที่ผสมข้างแสดนะออกมันจะออกเป็น แบบ ลายแสดแสดสวยๆนะน่ารักน่ารักฮะเนี่ย
ปะแป้งเท่าไหร่อ่ะ
กระถางละโอ้ย กอละกอละสองร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
อืม
หัวอยู่
สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
หัวอยู่มันแพงของหนูเองหนูขายทั้งนั้นคนอื่นมาซื้อเอง
อืม ตัวนี้เหลืองจันทร์ลูกผสมเหมือนกัน โอ้โหนี่กำลังแตกดอกเลยฮะเนี่ย สามร้อยห้าสิบ พวกนี้เป็นไม้ผสมทั้งนั้นเลยฮะนะเป็นไม้ มา
เออเออเออใช่
ผสมแล้วก็เพาะเนื้อเยื่อนะ ไม่ใช่สายพันธุ์ป่าโดยตรงนะฮะเป็นลูกผสม เนี่ยส่วนตัวนี้โอโนโอโน่นี่หกร้อยบาทนี่กำลังแทงช่อเลยฮะโอ้โหดอกเนี่ยดอกใหญ่เลย เนี่ย โอโน่นะฮะ ดู ดอกเพียบ เนี่ย หกร้อยบาทกอนี้ เนี่ยส่วนตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ เหลืองจันทร์ลูกผสม ก็ต้องไปลุ้นเอาว่าสีจะดอกอะไรนะ ยังบอกไม่ได้นะ เนี่ยไม้สวยๆร้านคุณกิ๊ก มีเพียบเลย เหลืองจันทร์ผสมสายแสดเนี่ย
ไม่ได้มากได้น้อยนิดๆหน่อย
แวนด้าน่ารักน่ารักฮะ สีสวยๆออกสีน้ำตาลนะ เนี่ย สวยๆเลย ร้อยห้าสิบนะกระถางนี้ร้อยห้าสิบ นี่แวนด้าหอมโอ้ไม่ใช่ เอแคทเธอรียาหอมหอมหอมมากฮะ
โอ้ยมันไม่ได้ทำง่ายๆ
หอมเหมือนดอกพุธเลยฮะนะ หอมเหมือนดอกพุธ เนี่ยตัวนี้
เดี๋ยวเองนั่นแหละเดี๋ยว
ก็ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ
กินปีดีนะปีไหนยังไม่รู้จะได้กิน
อืม ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบออกดอกสวยๆนะ
ไอ้ตะแยะเกียร์
นะลมๆเงาๆหน่อย เนี่ยร้อยห้าสิบนะ
ขายเอาเงินมาถุงหนึ่งก่อนนะ
อ่ะมาตระกูลหวายมั่งนะนี่หวายการบินไทยฮะสีออกม่วงๆอย่างเงี้ย เนี่ย ดูมืดๆฮะ การบินไทยเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบใช่ไหมหวายการบินไทย
มีต้นเล็กขายต้นละร้อยกับร้อยยี่สิบ
อ่า อืมต้นเล็กก็มีนะแต่นี่เป็นเป็นกระถางนะสามร้อยห้าสิบเนี่ย นะ ตัวนี้อะไรรุ่งนภา
สารยา
สารายานะสารายาอันนี้ก็สามร้อยห้าสิบ เนี่ยส่วนนี้ หวายดอกแคทนะเป็นตระกูลหวายแต่ว่าดอกเหมือนดอกแคทเลยฮะดอกใหญ่ อันนี้กระถางละสามร้อย
เนี่ยขายไปร้อย
อืมเนี่ยเลี้ยง
อ๋อเอามาให้หนูใช่ไหมเดี๋ยวเอามา
ได้กอใหญ่ๆเลยฮะนี่นี่เห็นไหมฮะพร้อมที่จะออกดอกทั้งนั้นเลย นะแต่ละช่อเนี่ยฮะดูฮะ เนี่ยแต่ละ ต้นแต่ละเนี่ยออกดอกสองช่อเป็นอย่างต่ำเลย สวยๆทั้งนั้นนะฮะดอกสีชมพูหวานๆเลยฮะนะ นี่ ไอตัวดอกเหลืองนี่อะไรนะดอก
เหลืองอุไรวัน
เหลืองอุไรวันเท่าไหร่
หอมค่ะสองร้อยห้าสิบ
อ่าดอกหอมสองร้อยห้าสิบนะ เนี่ย เนี่ยเรามาดูไอ้ที่ ราคาถูกกันหน่อยเพราะว่า ตัวนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ไปใส่กระถางนะ อันนี้ ร้อยยี่สิบนะเนี่ยหวายดอกแคทก็สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย นะสนใจก็ทักได้นะของที่
นี่ กันหนอ
เฟซของคุณกิ๊กเนี่ยนะกิ๊กกล้วยไม้นะใครสนใจก็ทักไปได้เลย มีส่งให้ตลอดนะไม้คุณภาพดีฮะร้านนี้ ลูกค้าได้รับและติดใจกันทุกคนเลย
พี่ตัวเนี้ยพี่มีแล้ว
มาดู
แดงเหรอ
การบินไทยเมื่อกี้เนี่ยที่
เขาเรียกสีแดงค่ะ ถ้าสีม่วงก็คือม่วงกัน
เป็นกระถางนะเป็นกระถางกระถางละร้อยนะอืม เนี่ยดูฮะเราดูการบินไทย
แล้วก็อีกอันที่เขาเรียกแดงดำ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ
ที่แดงเข้มๆเขาเรียกแดงดำ
สี ม่วงเลยครับแล้วขอบ ขอบขาวๆสวยงามมากนะ
เย็นอยู่เลยสิบสองบาทเองค่ะ
เนี่ย เนี่ยส่วนชุดนี้ชุดนี้สีสีสวยนี่กระถางละแปดสิบนะ
ร้อนอารมณ์ดีค่ะ
เนี่ย ใครสนใจก็
เรื่องอากาศ
แวบไปดูได้ฮะที่
แบ่งครึ่งนึง
เฟซของคุณกิ๊กเนี่ยโอ้โหเนี่ย
ไม่ได้ไงจะสอบส่งมา
เห็นไหมสีชมพูหวานๆสวยมากเลย นะฮะ
มันอยู่ที่กิ๊กมึงร้อนยังกูก็เกือบแล้วสิบสองกาด
เนี่ย นี่นี่ฮะ แปดสิบบาทแปดสิบบาท
ก็ร้อนใจห่าเลย
อันนี้ก็แปดสิบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้แหละฮะ
ถ้าหนาวไม่เจอแบบ
เนี่ย วันนี้มีมาเยอะฮะ
ไม่เจอนะคะอย่างนี้หนาวไม่เจอนะคะ
อ่า ใครสนใจก็ทักไปได้ฮะนะมีไม้สวยๆแน่นอน
อยู่ในรูค่ะ
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ